ตื่นมาหนากับบัทันล่าง น้ำบัทันอาบพี่น้องตื่นมาก็แม่นเอาลูกลงไปปลูกผูกไว้อยู่กลางทุ่งแล้วก็สิมาเตรียมเฮ็ดของหวานก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสิสวยนะเพื่อหลวงพี่เพิ่นมาฮอดก็น่าจะแม่นเก้าโมงสิบโมงประมาณนั้น หลวงพี่เพิ่นข้ามมาแต่ไทยนะจ๊ะ สวัสดียามเช้าเด้อจ้า ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณเอื้อยอ้ายเด้อจ้าเด้อที่ให้นางได้เป็นส่วนหนึ่งได้เป็นสะพานบุญเนาะจ้ะเนาะร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดโรงทานนำกันจ้ะ แล้วก็ขอบคุณไปทางเอื้อยอันเอื้อยลิซ่าเด้อพี่น้องเอื้อยลิซ่าอยู่ ทางต่างประเทศเพื่อเพิ่นฝากเงินมานะฝากเงินมามาให้อำมาลา สามพันแปดสี่สิบบาทและเอื้อยเพิ่นว่า แบ่งแบ่งเฮ็ดโรงทานนำจังซี่นะพี่น้องแบ่ง ส่วนเฮ็ดโรงทานนำแต่ขอบคุณคุณพี่บุ๋มด้วยจ้ะพี่บุ๋ม ห้าร้อยบาทนะจ๊ะนะ แล้วก็ ทางน้องเอนำนะจ๊ะน้องเอก็ห้าร้อยบาท แล้วก็ทางเอื้อยทางเมกานะจ๊ะนะเอื้อยทางเมกาที่เพิ่นคอย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตลอดนะพี่น้องคอย support ตลอดนะแล้วเอื้อยเพิ่นก็สั่งอันขนมนางแสงหนึ่งพันบาท เฮ็ดขนมมันกล้วยขนมเค้กกล้วยไป ไปแจกนะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมี ไอติมแล้วก็ ของหวานนะของหวาน ก็จะเป็นส่วนของอันหลวงพี่เพิ่นนะเฮ็ดของหวานเฮ็ด ต้มผักทองใส่อัน ใส่สาคูนะจ๊ะนะ นางไปซื้อเมื่อวานจ้ะ ก็สิมีไอติม ของหวานแล้วก็ขนม ก็สิมีเบาเอื้อเขาบอกอ่านมาซอยจ้ะ แน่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  กาสวัสดีตอนเช้าจ้า โอ้ยจะมาเจ็ดโมงเจ็ดโมงป่าถึงแปดโมง โอ้ กำลังต้มพี่น้อง ทำของหวานก่อนต้มสาครูนะคะต้มสาครู หกถุงพ่อบ่ล่ะ กาหมอลุยหมอโลใหญ่นะคะใส่หมอโลใหญ่ห้าโมง ต้มใส่นี่จะใส่หมาหมอโลใหญ่ จะส่งว่าตั้งแต่หกโมงพุ่นเบิ่งแน่โทรศัพท์นั่น
โน
อืม เบิ่งแน่นี่เอาคนตาตบหน้าซะบ่
คนตากที่อยากรุดอยากรุดอยู่
โอ้ยตื่นมาแล้วก็แม่นี่มันโยงมันยิงใช่นี่ต้มสามถุงทีละสามเนาะมันสิปุ
กระทุงหกทุงบ่
อ๋อ
นี่ใครอัดจอออกจะนะอันนี้วะ
อืม
ทะลุนะแม่น้ำเอ้า
ตอด
โคตรละบ่
มักอื้อยังผูกโคโลอยู่พุ่น
เอาใช่ป่ะ
แล้วหม้อหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ
มามา นี่ลงไปเอ้ย ลงเลยหนึ่งสองสาม
พูดมันออกทางนั้นมันออกทางนั้น
น้ำล้นน้ำล้น ออกขยะมัน
ให้มันหลดหลด ล้างยางมันออกจ้ะพี่น้องล้างยางมันออกนะฮะ อันนี้คืองบของหลวงพ่อนะจ๊ะพันหานะจ๊ะเนาะ
เมื่อน่ะบอลน้ำจะเอามานะ มาสิข้างกันเลยได้นี่
เบิ่งน้ำพ้นนั่นนี่ด้วยในถังนี่
ไม่ใส่ บอลได้สิหืดมันก็ได้
ใสอิงติง
แจ้ไปหันละเฮ้ย
สิเพชรลงทานนี่ก็มีอัน ขนมขนมจากร้านนางแสงนำจ้ะ เนาะ
ตะวันไปน้ำยุ
แม่มันลงให้หน้าแล้วบ่ แล้วก็มีไอติมอีกหนึ่งถังพี่น้อง มีสามอย่างนะจ๊ะเนาะ มีสามอย่าง
เอามาใส่อีกน้ำ
เฮ้ยเอามาใส่อีก อันนี้ เบิ้ง พอดีบ่ โอ้ยใส่เด้พอดีซ้ำนี่เนาะ
อืม
นั่น พอดีพอดีพอดีใส่ไว้นี่แหละ
มันสิอืดอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ยไปสิสิบ่อืดเลย
ไอติมของเรานะคะ สิอาจใช้ถังหน่อยไปพี่น้องถังหน่อยกับ
บ่น้อยเด้อ
มันบ่ได้น้อยแต่ถังนะจ๊ะ
มันใหญ่กว่าทางอันยาวนั่นใดอันนี้นะ
ใหญ่กว่าถังยาวอีกเนาะ
แม่น
พอความมันได้ความกว้าง
ใหญ่แล้วเหอะมันสี่เหลี่ยม
มันได้กลัว
มันสี่เหลี่ยมดิ ทั้งใหญ่ทั้งยาวมันอหลอดลงไปนะพี่น้อง
มันกลมมันอันมนอัน
ที่นางว่าใช้ถังน้อยคือแบบมันยกลงไปแล้วก็มันตักกันเองง่ายเด้
มันโยกง่าย อืมมันต่ำด้วย
อืม
ใส่ตั้งใส่โตเนาะ
ใส่ตั้งใส่โตแล้วมันตักกันเอง
อันนี้จะปั้นใส่อันช่องฟีดไว้บ่
แม่นแม่น
อืม
มันสบายได้ยามเฮาอยากได้แล้วก็จกออกจกออก
เต็มถังพี่น้องเต็มถังก็สิสามพัน สามพันสองพันพันห้าประมาณนี้นะพี่น้องเต็มถังนี่นะ
ใส่หยาว่าคนมาปลาให้มันสิละลายจังสิเอาใส่ง่าย
อันนี้มีรสอย่างนี้นี่ มะพร้าว
นี่คือพันหาพี่น้องพันห้าพันห้าร้อยบาทนะจ๊ะ
กินเป็นก้อนนี่แต่ว่า
จากแหละค่อยค่อย
จากที่
อัน
สั่งเป็นกิโลเขามาซื้อก็
สั่งเป็นกิโลเพราะว่าเขาขายเป็นกิโล แต่นี่เขาบ่สั่งค่อยให้แล้ว ให้เกินไว้อยู่
แล้วก็จะมีจอกมีบ่วงพร้อมเราเตรียมด้วย จ้า
คอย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  จะเอามาตุ๋ย
เอายัง
นี่
ใส่เบิร์ดนี่
ก็นี่แหละ
มันก็ยังล้างอ่ะ
จะมาดูล่าง
สาวเกราะ
เขย่าให้มันมันๆหน่อย
โอ้ยใส่กะทิลงไปก็หลายเติบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนะ น้ำลายไปจังเนาะ พูดแล้ว
ใส่เลยกันนะ
สกินมาใส่กะทิได้เลย
เอามา
ข้าวอกลูกเลย
มามา
แม่เพิ่นใช้แล้วบ่ข้าวเหมาเพิ่นน่ะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่แล้วนั่น
เออ
พ่อบอสใส่บอส
พอพอ
ได้แล้วสิ
น้ำเชื่อมนะคะ เสร็จนี่ก็ไปเลยจ้า แล้วก็หลวงพี่เพิ่นมาฮอดรถจาก
จ้าสวัสดีจ้า มินิพูเพเวมากโคตรหมอวานหมอใหญ่จ้าจักสิพาไปล่มอยู่ไซจ้า
หอดแต่ว่าจะ ของวาง
โอ้ย โอ้ยตรงนี้แม่นเขาป่องมาคือไซเถอะเฮ้ย
บริขยาวปะล่ะ เขาเกลือนะจ้าอาร์ตี้
อืม
เขาเกลือแนวไอ้ มือเทิงครัว
นั่นเด้เกือนั่นนี่เกือนั่นเขาเจาะแล้วนั่น
เออนี่เกลือนี่นี่ก็มีนี่
นั่นเด้นะ ในตีนนะ
น้ำตาลเนี่ยลงตอนใดมาเทลงไหม
โอ้แล้วผมก็สิปลูกแล้วนะ
ปูมแล้วนี่
มันปุมันเปื่อยแล้วลงรถ
โอ้ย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 
สำสีหวานเลย
โอ้ย
อืม ล้างเอาไว้ล้างเอาไว้ล้างเอาเลยล้างเอาไว้
สิบ่เต็มหม้อพอดี
ล้างเอาไว้เสียดายเฮ้ย
โอ้ยน้ำมันเฮ็ดหวานเย็นที่เนาะเกี่ยวข้าวนี่เนาะ
เนาะ
อืม
เพราะนั้นพี่ลูกบอลมันใส่ซีนั่นซีนี่นะเฮ้ยกัดตุดกัดตุด
เฮ็ดโรงทานเรือน้ำเรือน้ำมันมาก็เฮ็ดอั่นหวานเย็น
มันบ่ <laughs>
อะไรได้โตแล้วนะ
อุ้ยเกลือเม็ดง่ายสำเด้อ
โอ้ยโอเคหรอมันลายเยอะ
ไม่ใช่ละได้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 เจอนั่นนั่น
อีกจังน้อยก็ได้นะ
พอดีได้หรอ โคตรใจไปแล้ว
ตั้งข้างนี่
ใส่แล้วนะ
เออใช่แล้ว
ตั้งแต่โป่งแล้วนะนี่
ปรุง
สักครู่มาเซอร์
ใส่ ปรุงลงแล้วก็จะใส่
ทีมสกอน
ผมรสชาติมันเค็มกูไล่กว่าเดี๋ยวนั้น
บ่หมอบ่ใหญ่
เอาออกก้อนก้อนง่ายนั่น
สาคูกระซืนพรีห้อยพรีเต็มเมียบ
เออพอดีเตรียมมัน
เต็มเม็ด เอาโอ้น้ำมันก้อนง่ายคนนะ
เข้มเขา ไม่วานแต่วานเข้มไม่ว่ากับพูดแล้วก็จะว่าพี่ดังใส่ขึ้น
โป่งนะนี่นะคอยจะโป่ง
พยันโมมันนี่
ปรุงก็ย่อแล้วแม่
เอินหนีเอิน
แตกพวกลงนี่แล้ว
ไปเต่าลูกนี่มันจึงบ่ได้นี่บ่ได้กินมาย่อ
นั่นแหละเนาะนะ
เยอะเลย
มันบ่ได้ฮ้อนจะไปหาโฮมหาทม ไปขี้ดินเผาซะ
เสียลงวางได้เอ้า
ไม่ใช่กับโลกโลก
เอ้ยเงินเออ
ยับโจกทากวาดนะ
แก้วไผ่จาน
น้ำออกก่อนเด้อ
แก้วไผ่นี่
เขียวว่าสัน
น้ำออกมันยังมันมาวานกัน
ลงทางมาตั้ง
ตักไป ตักลงมาเลย
ออกจองจองมอนทุกคนทุกคน คนนำมันออก น่าจะกี่กับยอคือ
เนี่ยจะลงแล้ว
ลงแล้วบ่
โล่งเลยใส่แล้วย่าง
ตัวละอย่าง
หม้อ
อาตีอย่าง
ลงหมดแล้วนั่น โดนหมดเลยทำไม
ดูสินะหลายผู้
กะทิบ่ขึ้นซ้ำกะทิมันแปดลิตรเลย
บ่บ่บ่นี่อันนี้มันคุกนี่มันโลนมันบักลงโลนึง
เอาเซน้ำมาเลิดคู่ เอาเซน้ำเปล่า
เพื่อไปหอดมันก็แห้งจะพูดกับเก้าแล้ว
อืมพูดรถมันจังได้ไร
ไป ไปฮอด
หวานโอเคได้
ยังบ่ได้ซีม ไปไปฮอดหันเจ้ายันแต่มันน้อย
อันนี้ก็ใส่ถุงแบบมันน้ำน้ำเบิดนะก็ลงเนาะ
เออ น่ะเบิ่งแน่ เออ
ล้นหม้อพี่น้อง
มันจุ่มอยู่น้ำแล้วมันบ่ลายดอก
อืม โอ้ ได้แบบรุ่นแล้ว
ตักใส่ถุงแบบเนาะ
นี่เป็นเรื่องน้อย เปิดน้ำเป็นซ้ำแล้วเอามาใส่ก้นหม้อ เลือกดูแบบนี้
เรื่องจ้านะว่าใส่ถุงเลย
น้องหมอก็เอา ตีนั่น เอาทอดลงมา
พอดีล้นผู้โย
ถ้าล้นบดแบบบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวนะ
เฮ้ยข้อนี่คือมันสิติด
น่าจะเบิ่งนี่ ว่าละว่าน้ำคนน้อย
โอ้ย
มันเบิดทำที่ได้เลย
นั่น อ่ะเบิ่งนี่พอดีอำมาลานั่นตักขึ้นมามีแต่ตอน
เนี่ยพอดีแล้ว
อืม
วันนี้สดน้อยเนาะ
พอดีพอยังสิสดตอนนี้ได้
กินแน่ทานน้ำกินแน่ทานน้ำจ้า
ตักไว้ให้เขาเจ้าแล้วไปอัน
คอยสิ คอยสิเบิ่งเป็นบ่ว่ามันถือคนดูมันถืออิหยังกล้องนี่ เอามาล่าจะมาจับเด้อ
ให้มันเห็นก้นแล้วว่ะ
คือพี
จะมาจับกล้องนี่ขอยย่านเด้
มีพลังงานบางอย่าง ที่สิงอยู่ข้างหม้อ
จับน้ำ ล้างมือกับมันเหนียวเด้
เอ๊ะเนี่ยไปเอาบ่วงมาเสีย้ม
โอ จะแม่นว่าหม้อใหญ่เนาะ
แล้วก็ไปเอา
เอาถ้วยมาซิมากินโอ้ยเงินเอ้ย
แล้วก็เอาอัน
ตลอด
เอาหม้อมาตักไว้ให้ซุปเปอร์เกี๊ยวข้าวจังหน่อย
นี่ตักที่นี่ก็ได้เอาตักสักโจกหนึ่งสองโจก
เอามาชิมซะก่อน
อย่าว่าเวอร์เลยหมอว่าเต็มหมอบสิมาตักจุกหนึ่งช่องจุกมัน
ก่อนจะไปทานก็ทานวัดอ่ะทานของอยู่ที่บ้านก่อนบ่
ซีมตักแบ่งออกซีมนั่นเด้
มาตักยากเลยบอก
เดี๋ยวฟ้าวให้มันเย็นซะก่อน ไปเอาเนี้ยอันสีสันผุนมาก่อน
<laughs> หวานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยจ้ะทุกคน หม้อใหญ่ใหญ่
นั่งรถที่บ่ได้
โอ้ยเนี่ยสีไม่ยังมันรอดใช่ไหม
ว่าน้ำลายบ่ได้น้ำลายเดี๋ยวพี่น้องกำลังพอดีแน่นอนนะสิ
พอดีเข้ากับเนื้อกับตอนเลย
หม้อนี้มูลค่าสองพันจ้า
ไม่เจอเลย
พอดีแซ่บฟัง
มูลค่า สองพัน บาท
โชคดีรุ่นเลย
อยากขายพี่น้อง <laughs> อาร์ต มาขายให้ฉันเนี่ย เห็ดของหวานยำได้อะไรให้อาร์ตที่ผู้ขายให้พี่น้อง
เสียใจแต่เธอไม่มีวันขายแล้วตอนนี้
มันมันลมหนาวแล้ว
มันลมหนาวแล้ว
ขายแต่คือแต่ยังมันขายยาก
อ้าวไพ่จะกินสิฉันแต่ฉันไม่ไม่ค่อยกินนะของหวาน
เอาซิมดูตุ้ย มันพอดีแล้วมันนั้น
เนี่ยเป็นเบาหวาน
สิเป็นง่ายจังได้แท้
นะชิมก่อน
ให้นางตุยซีมก่อน
เพราะว่า ทำโมโหมันเสียนั่นเด้
อืมคำว่า
เอาตุ้ย
โอ้ยว่าซีมให้มันสองโต้
โอ้ยกระเทือนบ่หวานนู่นนี่นั่นก็ต้องตื้มเนาะ
<laughs>
เอาชิมซะก่อนจากสองคำ
มันสิมันบ่ฮู้จักดอกมันแซ่บมันบ่แซ่บมันหวานอันนี้มันบ่ทันเลยปีมายังค่ะ
เออ <laughs>
มาชิมในน้อยกูแต่กันชิมมันกูคือโลนึงโลอี
อู้ยหวานอีหลอ
หวานไหม
หวานจ้ะ
แซ่บแล้ว
หวานมัน
โอ้ยน้ำตาลจากลูกโอ้ย
หวานมัน
น้ำตาลห้าโล
ไอ้เค็มไหม
น้ำตาลห้าโลกับอัน กะทิหกลิตร
ไม่เค็ นะคะจะเอามาใส่นะจ๊ะ
พอดีเนาะ
พอดี
ไม่ใช่ว่าปลาแดกนะจะมาใส่เกลือนะ
หม้อนี้มูลค่าแสนสองนะจ๊ะ
ล้านสอง
โอ้ล้านสองล้านสอง
<laughs>
เอา
ล้านสอง
สักคำหนึ่ง หวานมันเค็มไหม
กล่อมฟรีกับกล่อม
โอเค
แซ่บ
เอามาจะติดที่
พู้นใด <laughs> ยังไปจุ <laughs>
เอาออกก่อนบวงจะได้ไว้ ให้ใช้หมอสิตั้งให้เขาเจ้านะเอามา ต้องสิตั้งออกมันกินเลยได้นี่
แบ่งไว้ก่อน
นี่แค่น้ำพี่น้องเอ้ยแต่ในคนในเงินพวกนั้นเขาบอกเขาบ่กินไหน
แม่นบอก
กินก็
ส่วนน้อย
นานๆเถื่อกินเนาะ จะเป็นพวก <laughs> น้ำตาลในเลือดเลย
เที่ยวได้จำเรือทำ
<laughs>
แต่ตั้งไว้นี่ก็ไว้
เที่ยวได้จะทำ
ให้คนงานพี่น้อง
อืมเป็นคนงานแน่กับสู้เฮาแน่นี่แหละสู้เฮากับ
ไปคนที่ทงผมมันเกี่ยวตัด
กูนาย
เสือนะหมอนั่น
ไปตัดอยู่คู่ก้อนบอก
แล้วแล้วไปไปคน
ยังไม่ซีบอก
แล้วแต่ในนี่นะในนี่ประมาณประมาณมือหนึ่งก็แล้ว
พอดีหน่อยเนาะพอดีสุดเนาะ
เออ
แล้วหมดนะ
พอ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 
เอากับสู้เฮาก็จะกินอาหารเฮ้ย
ถ้าเขาเจ้าอีเขาเจ้าเอาบ้านให้ชุบ
แล้วไอ้ผู้หงยาวๆนี่ก็เจ้าบอก
แม่นพูด
อีกจังหนึ่งเนาะ
นี่ตัวนี้นั่น
ให้ที่กินก็ได้
ตัวนี้เขาสิบเอ็ดตัวนี้นะ
เอาไปจะหงยาวกันเข้ายามันดีแท้
เอามันงามเนาะ
อืม
นี่อามาสิตักให้มันนั่งตุยตัวนี้คือสิบริตักแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวอันยักษ์คู่สิซีม
ยาคูซีซีม
เอาไรบอลตุ๋ย เต็มบ่
อ่ะถ้วยหนึ่ง
จักหน่อยจักก่อนเอามาล่างให้มันชี้เต็มแล้วจักโมงแล้วตอนนี้
ไปจะถอยรถออกมาไว้เอาไอติมขึ้นเนาะ เฮ้ยไม่ยกไอติมขึ้นรถ
เอาไปเตรียมเครื่องคนอื่นก่อนเพราะว่าตัวน้ำ เย็นๆจักหน่อย
ยังอีแม่ก็จะไปนั่งคุณแม่ก็จะไปน้ำพี่น้อง
<laughs>
เอาพี่น้องจ๋ามันมาพาจากกันเด้อจ้ากันขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าขอบคุณในไอเด้อจ้าเด้อที่ไอพวกนางได้เป็น ส่วนหนึ่งได้เป็นสะพานเนาะเนาะพอได้บุญพอได้ห่อยแฮนขึ้นพอได้ซิงขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
แม่น สบายดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อ